ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ต้อกับพาทุกคนเข้าป่าโล่งๆคือเก่าเนาะจ้า วันนี้เรามาป่าโล่งค่ะทุกคน นู่นค่ะ เจอกลุ่มเห็ดกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ลุยไปกันนำกันกับต้อนะจ้า ลุ้นไปนำกันว่าต้อสิได้เห็ดบ่จ้ามื้อนี้ค่ะ ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ความสุขของต้อก็คือการเข้าป่าหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นไปนำกันกับต้อนะคะ ความสุขของ เอฟ ซี ก็ได้ลุ้นไปนำกันกับต้อค่ะ ดูเพลินๆไปนำกันเนาะจ้า เด้อเปียก เอ้ย ติดไม้ติดมือ มันเปียกค่ะ เก็บกันไปเรื่อยๆค่ะ ดอกใหญ่ๆอวบๆเนาะค่ะ ขายาวๆ มันหมานเด้อมื้อนี้จ้า เห็ดกำลังดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง มีฮอยคนมาเก็บรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนี่ย แต่นี่ก็สิโผล่ขึ้นใหม่บ้าง ประมาณสามวันเนาะค่ะ ตัวก็สิสไตล์ของตัวกับแบบนี้แหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็หยุมหัว กองแล้วก็มาตัดขาเนาะค่ะ มานั่งตัดขาที่หลัง หยุมหัวเลยค่ะพี่น้อง ตัวตัวซ่อนใต้ดอกสิตัวบ่ถนัดเด้อค่ะ ตัวเก็บซ่อนใต้ดอกตัวบ่ถนัดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวถนัดหยุมเนาะค่ะ นี่ค่ะ พุยุพิยิอยู่จ้ะ ตามมานะคะ เอฟ ซี ตามต่อมาค่ะ พาเก็บเห็ดม้วนๆนะจ๊ะ บ่ต้องคิดหยังหลายเอามวลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามวลเอาเงินเอาทองเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ จิกหัวกองกองรุดเนาะพี่น้องเนาะ กินหัวกองกองไปเลย ดอกใหญ่ดอกน้อยบ่ให้เหลือ ตัวเห็ดดับมาสยาง เข้าป่าใดดับป่านั่น พี่น้องอยากเห็นบ่ค่ะเห็ดมันปู ต่อสิโยนให้เบิ่งค่ะ ไม่มีแตกค่ะทุกคน บ่มีแตกพี่น้องบ่ต้องห่วงเนาะค่ะ เห็ดมันปูบ้านเฮามันบ่คือเห็ดมันปูมันบ่คือเห็ดแดงนะคะพี่น้อง นี่ต่อใส่โยนใส่ไม้ให้เบิ่งค่ะนี่ บ่มีแตกค่ะ พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าค่ะว่าต่อโยนแฮง เดี๋ยวเห็ดแตกมันบ่แตกค่ะเห็ดมันปูมันบ่คือพวกเห็ดแดงเห็ดอ่าเผิงนะคะพี่น้องค่ะ ก็คือเห็ดมันปูบ้านเฮาล่ะจ้ะ โยนลงไปโลดเจ้าอยากโยนแห้งปานใดก็โยนโลดบ่แตกดอก ไม่ต้องห่วงค่ะ เออพี่น้องเพิ่นมาเก็บก่อนต้อเบิ่งนะคะเพิ่นมาเอาแตะดอกใหญ่ๆนี่ค่ะเหลียว เพิ่นมาเก็บบ้างประมาณสามมื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง สามวัน นี่ที่ เหลียตาเพิ่น ค่ะ ต้อก็เลยได้แตะดอกน้อยๆเนาะค่ะไปใส่ก็ได้ ไปบ่ทันเพิ่นน่ะจ้ะ ก็แต่ว่าก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องนี่ห้อยเพิ่นตัดขาเต็มอยู่ ต้อเห็นแบบแบบอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ หลงเหลือในจุดตรงนี้ ถ้าเห็นกระดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่อุ้ยยุงยุง อุ้ยดอกใหญ่พี่น้อง ถ้าหลงเหลือตาเพิ่นกระดอกใหญ่อยู่เนาะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ป่าโล่งๆค่ะทุกคน เจออีกแล้ว มันหมานมันหมานจ้า เก็บกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันดูใต้หญ้ามันเอายาก ป่านี่คนมันเก็บแล้วค่ะพี่น้องคนไอ้รีทาเวอร์มาเก็บแล้วป่านี่จ้ะ เห็นรถเขาจอดอยู่ ต้องมาเก็บน้ำก้นเขาค่ะ หลงตาเพิ่น ก็เป็นป่าเห็ดที่ต้อพ่อไว้คือกันล่ะจ้ะแต่แบบว่าถ้าไผมาก่อนผู้นั้นก็ได้เนาะจ้ะ แถบนี้ประเทศนี่สิเอ็น ลุยค่ะค่ะประเทศอัน เพื่อนบ้านน่ะ ลุยแบบว่ามุนเอเล่ล่ะค่ะยามนั่น จอดทุกซอย เก็บเห็ดอันเพิ่นบ่เอาดอกน้อยดิแล้วก็เหยียบยำมุนเอเล่นำ เขาเก็บเห็ดบ่นั่นทนุถนอมคือเฮาดิค่ะพี่น้องเขาแบบ เขาเก็บมุนเอเล่นะกันมูดอกน้อยๆเขายองมุนเอเล่นะเสียดายเสียดายเวลาต้อเห็นนะ อันนี้ก็คือหลงตาเนาะค่ะ หลงเหลียตาเขา